สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับเรายังอยู่กับนี่นะครับราชายุทธจักรนะครับผลงานการเขียนของโกเล้งและงานแปลของคุณน นพรัตน์เช่นเดิมนะครับคราวที่แล้วเรามาถึงตอนที่ว่าจูฉิกฉิกนั้นได้ไปแอบดูนางเฒ่าผู้หนึ่งกำลังแปลงโฉมของแปะป่วยป่วยหญิงงามกลายเป็นหญิงอัปลักษณ์ชราผู้หนึ่งครับแล้วก็จูฉิกฉิกก็ถูกควันสลบทำให้หมดสติลงไปเรามาตามต่อกันตอนนั้นเลยครับจูฉิกฉิกนั้นรู้ตัวขึ้นมาอีกทีก็อยู่บนโต๊ะเดียวกับแปะป่วยป่วยแล้วเห็นแววตาของแปะป่วยป่วยแล้วมีน้ำตาคลอออกมาก็คิดว่านางคงจะสงสารจูฉิกฉิกที่ต้องเผชิญชะตากรรมเดียวกับนางสตรีผมขาวชุดเขียวนั่นก็เอ่ยว่าแม่หนูฟื้นแล้วเหรอจูฉิกฉิกคิดจะตวาดด่านางไปกลับไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมาจูฉิกฉิกคิดได้ทันทีว่านางคงถูกทำให้เป็นใบ้แล้วแน่นอนจึงคับอกคับใจเป็นอย่างมากนึกถึงแต่ซิมลังว่าจะมาช่วยนางได้หรือไม่ไม่นานหญิงชราชุดเขียวก็พานางและแปะป่วยๆขึ้นรถม้าออกเดินทางระหว่างเดินทางผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาดูนางและแปะป่วยๆด้วยสีหน้าสมเพชสงสารดูฉิกฉิกนั้นเคยถูกจ้องมองด้วยความชื่นชมอดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางจนสตรีชราชุดเขียวพาพวกนางเข้าพักในโรงเตี๊ยมเพื่อดื่มกินแต่เมื่อจูฉิกฉิกเห็นเงาตัวเองในจอกน้ำชาที่กลายเป็นหญิงอัปลักษณ์ก็โวยวายปัดอาหารบนโต๊ะด้วยความโมโหจนชาวบ้านต้องช่วยกันปลอบว่านางเฒ่าผู้นี้ดูแลพวกเจ้าเป็นอย่างดีเจ้าก็อย่าทำตัวน่ารังเกียจเช่นนี้เลยพอทั้งหมดเข้าห้องพักได้สตรีชราชุดเขียวก็เอ่ยกับจูฉิกฉิกว่าอย่าคิดว่าไม่กินอาหารจะทรมานตัวเองให้อดตายข้าไม่ยอมให้พวกเจ้ามาตายตรงนี้หรอกทางที่ดีปฏิบัติตามคำพูดของข้าจะดีกว่าจูฉิกฉิกมีท่าทางแข็งขืนทันสตรีชราชุดเขียวก็เปลี่ยนเสียงเป็นเสียงบุรุษตรงเข้ามาลวนลามจับหน้าอกของนางทั้งบีบทั้งเค้นจนจูฉิกฉิกต้องยินยอมที่จะไม่ขัดคำสั่งของมันอีกสตรีชราชุดเขียวกลับไปใช้เสียงที่นุ่มนวลกับนางอีกครั้งจูฉิกฉิกได้แต่คิดว่าถ้าซิมลังเจอนางตอนนี้จะจำนางและช่วยนางได้หรือไม่กล่าวถึงทางซิมลังบ้างซิมลังกับเทวทูตสมบัติกิมบอมอขี่ม้าสองตัวเข้าสู่เมืองลกเอียงเดินทางตามหาจูฉิกฉิกมา1วันแล้วก็ยังไม่พบเบาะแสใดๆพันพบกับชายชรารูปร่างใหญ่โตดูซอมซ่อผู้หนึ่งขออาศัยโดยสารม้าไปด้วยซิมลังก็ให้มันกระโดดขึ้นม้ามาด้วยแต่ซิมลังก็ลอบเลื่อมใสว่าวิชาตัวเบาของมันนั้นไม่ใช่ย่อยเลยเพราะซิมลังแทบจะไม่รู้สึกว่ามันกระโดดขึ้นมาซ้อนอยู่เบื้องหลังกิมบอมอกลับรู้สึกไม่ชอบหน้าผู้ชายคนนี้เท่าไหร่ไม่อยากให้ร่วมทางด้วยพอเดินทางเข้าเมืองได้สักพักกิมบอมอก็เอ่ยขึ้นว่าคงถึงเวลาที่ต้องแยกจากกันแล้วพวกเราคงจะไม่ได้เดินทางไปในทางเดียวกันอีกนะม้า ก็มาหยุดที่โรงเตี๊ยมซอมซ่อสกปรกแห่งหนึ่งชายซอมซ่อนั้นชวนซิมลังเข้าไปร่วมดื่มกินซิมลังก็ไม่ถือตัวลงไปร่วมโต๊ะด้วยกิมบ่อหม้อกำต้องลงติดตามไปบนโต๊ะอาหารชายซอมซ่อประลองกำลังภายในกับซิมลังโดยที่ชายซอมซ่อนั้นซัดชามข้าวลอยขึ้นเหนือศีรษะซิมลังแล้วเม็ดทรายทั้งชามก็หมุนตรงพุ่งใส่ซิมลังดุจอาวุธลับนับพันซิมลังเร่งพลังป้องกันตัวเป็นควันขาวหมุนรอบล่างพัดเม็ดข้าวนับพันกระจายออกรอบทิศปักลงบนพื้นบนโต๊ะเสาและผนังร้านส่วนซิมลังฟาดฝ่ามือใส่โต๊ะตะเกียบที่อยู่เบื้องหน้าลอยตัวขึ้นตะเกียบด้านหลังพุ่งกระแทกตะเกียบด้านหน้าพุ่งรวมกันคล้ายทวนเล่มหนึ่งชายซอมซ่อยกมือขึ้นใช้นิ้วดีดปลายตะเกียบแตกกระจายไปแต่ซิมลังดันฝ่ามือบังคับตะเกียบพุ่งใส่ชายซอมซ่ออีกครั้งชายซอมซ่อได้แต่อ้าปากคาบตะเกียบไว้ได้แล้วทั้งสองก็ร่วมดื่มกินกันแต่กิมบ่อหม้อไม่แตะต้องอะไรชายซอมซ่อขอตัวไปเข้าห้องน้ำล้มใส่โต๊ะทำให้เศษอาหารกระจายมาเลอะเทอะกิมบ่อหม้อรีบเข้าไปปัดให้แล้วก็ไปห้องน้ำกิมบ่อหม้อรู้ตัวว่าถูกล้วงกระเป๋าจึงบอกให้ซิมลังรีบติดตามไปแต่ซิมลังก้มหยิบห่อเงินของกิมบ่อหม้อออกมาและของอีกจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นของชายซอมซ่อนั้นซิมลังเองก็ลอบเห็นว่าชายซอมซ่อนั้นล้วงถุงเงินจากกิมบ่อหม้อไปฉวยโอกาสล้วงของของมันกลับคืนมาเช่นกันแล้วคืนเงินให้กับกิมบ่อหม้อหยิบถุงของชายซอมซ่อนั้นมาเปิดดูนอกจากเศษเงินเล็กน้อยยังมีจดหมายหนึ่งฉบับกล่าวถึงการขอขมาที่ล่วงเกินกลุ่มโจรพร้อมสั่งสอนเงินที่ขโมยมานั้นเอาไปช่วยเหลือผู้คนแล้วซิมลังกล่าวว่าไม่คิดว่าชายซอมซ่อที่เป็นขโมยนั้นจะเป็นโจรคุณธรรมวัตถุชิ้นที่สองเป็นหยกสลักรูปแมวแกะสลักชื่อไว้ใต้ฐานว่าหิมเงี้ยวยีเจ้าแมวน้อยซิมลังเอ่ยว่าที่แท้มันชื่อหิมเงี้ยวยีพอถึงวัตถุชิ้นที่สามเป็นหยกเนื้อดีแกะสลักชื่อว่าซิมลังกิมบอม่อเอ่ยว่าทำไมหยกชื่อของท่านถึงอยู่กับมันซิมลังตอบว่าชื่อของข้าก็จริงแต่หยกนี้เป็นของจูฉิกฉิกกิมบอม่อบอกให้รีบตามไปแต่ซิมลังบอกว่าของของมันอยู่กับเรายังไงเดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาไม่นานก็มีคนมาจริงๆเป็นคนของหิมเงี้ยวยีมาพาซิมลังและกิมบอม่อไปยังศาลเจ้าล้างแห่งหนึ่งหิมเงี้ยวยีอยู่ท่ามกลางสมุน 7-8 คนซิมลังคืนหยกแมวให้กับหิมเงี้ยวยีแต่หิมเงี้ยวยียังทวงหยกที่มีชื่อซิมลังบอกว่าเป็นของตนซิมลังบอกว่าไม่จริงหยกนั่นเป็นของข้าเพราะข้าชื่อซิมลังหิมเงี้ยวยีจุดใต้ตำต่อจึงรู้สึกหวยเขินไม่น้อยซิมลังถามถึงที่มาของหยกหิมเงี้ยวยีก็เล่าออกมาตรงๆว่าได้มาจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ลงเตียมในเมืองลกเอียงจึงอาสาพาซิมลังติดตามหานางไม่นานพวกซิมลังก็เห็นหญิงชราชุดเขียวเดินจูงมือหญิงอัปลักษณ์และจูงลาที่บรรทุกหญิงที่มีแผลเป็นอยู่บนใบหน้าหิมเงี้ยวยีกระซิบว่าตอนที่ข้าพบแม่นางจู นางอยู่กับผู้หญิงคนนี้แหละผู้หญิงที่อยู่หลังลาเห็นพวกซิมลังก็พูดในใจว่าท่านพบข้าแล้วพวกซิมลังกำลังจะเดินสวนกับขบวนของหญิงชราชุดเขียวหญิงชราชุดเขียวเดินเข้าไปหากิมบ่อหม้อขอเงินเล็กน้อยกิมบ่อหม้อหยิบตั๋วเงินราคา 10,000 ตำลึงส่งให้นางหญิงชราชุดเขียวกล่าวขอบคุณแล้วทั้งสองพวกก็เดินสวนกันไปจูฉิกฉิกแทบอยากจะร้องไห้ออกมาดังๆเมื่อคล้อยหลังซิมลังก็ถามว่าทำไมท่านต้องให้เงินหญิงชรานั้นมากมายขนาดนั้นแค่ถามคำถามง่ายๆกิมบ่อหม้อมีสีหน้าเปลี่ยนไปซิมลังก็ไม่ได้หันมามองกล่าวต่อว่าเป็นเพราะว่าท่านรู้จักนางละสิกิมบ่อหม้อเอ่ยว่าข้าพูดอะไรมากไม่ได้ซิมลังกล่าวต่อว่าไม่เป็นไรข้ารู้ว่านางจะต้องเป็นหนึ่งในสี่เทวทูตของเทพเจ้าสำราญแน่ซิมลังอธิบายต่อว่าเทวทูตทั้งสี่ก็คือสมบัติสุลาพิทักษ์และลาคะในยุทธภพนอกจากเทพธิดาเมคาแล้วที่ชำนาญเรื่องการแปลงโฉมยังมีตระกูลซีทูอีกที่เป็นรองเล็กน้อยและท่านเป็นเทวทูตสมบัติเทวทูตสุราย่อมไม่ใช่คนตระกูลซีทูเพราะคนตระกูลซีทูแทบจะไม่แตะต้องสุราเลยเทวทูตพิทักษ์ก็สมควรที่จะมีรูปร่างลักษณะใหญ่โตและชำนาญวรยุทธ์เหลือแต่เทวทูตราคะที่ทำหน้าที่ส่งหญิงสาวให้กับเทพเจ้าสำราญดังนั้นนางน่าจะเป็นเทวทูตราคะถ้าปลอมเป็นผู้หญิงก็น่าจะหลอกใกล้ชิดกับสตรีได้ง่ายกว่าและถ้าจะนำหญิงสาวที่งดงามสะสวยไปมอบให้กับเทพเจ้าสำราญแล้วระหว่างทางอาจจะมีผู้คนจับจ้องดังนั้นจึงต้องปลอมตัวเป็นหญิงอัปลักษณ์ผู้คนจะได้ไม่สนใจกิมบ่อหม้อหยุดเดินเอ่ยว่ามันเป็นทายาทตระกูลซีทูจริงๆมันชื่อซีทูเปียงเอาเถอะท่านต้องช่วยคนแต่ต้องขออภัยที่ข้าติดตามท่านไปไม่ได้คิมเงียวยีขยับตัวอยากจะไปช่วยแต่ซิมลังก็โบกมือห้ามไว้ให้รออยู่กับกิมบ่อหม้อซิมลังย้อนกลับไปหาหญิงชราชุดเขียวนางก็ไม่หลบหนีไปไหนเดินทางต่อตามปกติคงกลัวว่าถ้าหลบหนีไปจะทำพิรุธมากขึ้นจึงเดินเข้าหาซิมลังอย่างปกติซิมลังกระโดดขึ้นไปบนหลังลาที่บรรทุกจูฉิกฉิกแล้วควบเพ่นกระโจนออกมาหญิงชราชุดเขียวใช้ฝ่ามือฟาดใส่ซิมลังหลายครั้งแต่ซิมลังหลบได้ทุกครั้งและทำร้ายนางหนึ่งฝ่ามือสตรีชราชุดเขียวลอยไกลไปหลายเชี่ยส่งเสียงร้องออกมาเป็นเสียงบุรุษซิมลังเอ่ยว่าเป็นซีทูเปียงทูตลาคะจริงๆด้วยทูตลาคะเห็นว่าตัวเองถูกเปิดโปงได้จึงรีบหนีออกไปพวกกิมบ่อหม้อและกิมเงี้ยวยีวิ่งกลับมาเห็นหญิงอัปลักษณ์สองคนก็ไม่รู้ว่าใครเป็นจูฉิกฉิกจูฉิกฉิกคล้ายอยากจะพูดกิมบ่อหม้อจึงให้กิ่งไม้กับนางให้เขียนอธิบายไม่คิดว่าจูฉิกฉิกนอกจากจะถูกทำให้เป็นใบ้แล้วยังถูกสยบพลังไว้ด้วยจึงไม่มีเรี่ยวแรงเขียนหนังสือลงบนพื้นดังนั้นจึงยื่นกิ่งไม้ให้กับหญิงอีกผู้หนึ่งแต่ป่วยๆไม่ได้ถูกสยบกำลังไว้จึงเขียนเล่าว่านางนั้นชื่อแปะป่วยๆเป็นกำพร้าถูกจับมาเมื่อหลายวันก่อนส่วนอีกคนจะเป็นใครนางก็ไม่เคยเห็นหน้าและไม่รู้จักตอนที่นางถูกจับมา นางก็ไม่ได้คุยกันกิมเงี้ยวยีเอ่ยว่าตนนั้นรู้จักผู้ที่พอจะรู้จักการปลอมแปลงโฉมอยู่ในเมืองลกเอี้ยงนี่เองดังนั้นต้องกลับไปแล้วให้พาพวกนางไปที่ศาลเจ้าก่อนโดยที่จะโดยสารรถม้าของกิมเงี้ยวยีไปจะสะดวกกว่าจูฉิกฉิกได้ยินชื่อเมืองลกเอียงต้องลอบตกใจว่าจะกลับไปที่เมืองที่น่ากลัวเมืองของชายชุดแดงนั่นอีกเหรอกิมเงี้ยวยีพาพวกซิมลังมายังบ้านของสหายเก่าอาวเอียงหัวแล้วแจ้งให้ไปตามถนอมบุภาเฮงเลี้ยงหวยมาหน่อยทันทีที่เฮงเลี้ยงหวยมาถึงกิมเงี้ยวยีก็แนะนำคนทั้งหมดให้รู้จักกันว่าคุณชายซิมคุณชายกิมจูฉิกฉิกเห็นหน้าเฮงเลี้ยงหวยก็ตกใจมากเพราะมันก็คือคนคนเดียวกับชายชุดแดงที่ล่วงเกินนางและจะคิดร้ายกับซิมลังเฮงเลี้ยงหวยบอกให้เอาเอียงหัวจัดเตรียมข้าวของมากมายรวมถึงอ่างอาบน้ำใบใหญ่2ใบไม่นานข้าวของก็จัดเตรียมจนเสร็จเฮงเลี้ยงหวยขอให้ซิมลังอยู่ช่วยตนในห้องปิดม่านอ้างว่าปลอมแปลงโฉมให้กับสตรีมีคนยิ่งน้อยยิ่งดีจะได้ไม่ล่วงเกินนางจนเกินความจำเป็นซิมลังก็เข้าใจและก็เห็นด้วยเฮงเลี้ยงหวยเริ่มจากแปะป่วยๆก่อนโดยให้ซิมลังถอดเสื้อผ้าของนางออกและเอานางไปแช่ในอ่างน้ำแล้วใช้สุรากับน้ำส้มสายชูต้มใช้ไอน้ำที่ระเหยละลายวัสดุปลอมแปลงโฉมบนใบหน้าให้ละลายออกซิมลังไม่ค่อยอยากจะล่วงเกินแปะป่วยๆแต่เฮงเลี้ยงหวยแก้ตัวว่าให้ซิมลังเป็นผู้ทำคนเดียวจะดีกว่าหญิงสาวถูกสัมผัสจากชายหลายคนจะไม่ดีจูฉิกฉิกที่พูดไม่ได้ก็นึกในใจว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนที่จะให้ซิมลังถูกผูกมัดจากสตรีอื่นเพราะสตรีผู้นั้นถูกซิมลังสัมผัสเห็นเลือนล่างคงจะต้องมาติดพันซิมลังเป็นแน่ทั้งหมดล้วนเป็นแผนของเฮงเลี้ยงหวยซิมลังพอถูกผิวของแปะป่วยๆหลังจากขัดวัสดุฉาบผิวออกแล้วเห็นและสัมผัสผิวเนื้อนุ่มที่ละเอียดเฮงเลี้ยงหวยให้ซิมลังโคจรลมปานทะลวงจุดที่นางถูกปิดกั้นไว้ส่วนตัวเองค่อยๆเอากรรไกรกับมีดไปตัดผิววัสดุปลอมแปลงโฉมออกจากใบหน้าแปะป่วยๆเฮงเลี้ยงหวยกับฉวยโอกาสทำร้ายซิมลังแต่ซิมลังหลบได้ก็ถามว่าท่านทำอะไรเฮงเลี้ยงหวยก็แก้ตัวว่าข้าทดสอบสัญชาตญาณของท่านนิดหน่อยแต่พอทั้งสองเห็นหน้าของแปะป่วยๆต่างต้องตกตะลึงในความงามจูฉิกฉิกลอบด่าในใจว่าผู้ชายนี่ก็เหมือนกันหมดทุกคนพลันเฮงเลี้ยงหวยก็ทำร้ายซิมลังอีกครั้งหนึ่งซิมลังก็หลบได้อีกก็ถามว่าคราวนี้อะไรอีกเฮงเลี้ยงหวยตอบว่าข้าทดสอบว่าหลังจากท่านโคจรลมปราณช่วยนางแล้วเนี่ยยังมีพลังเหลืออีกมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าท่านจะต้องรักษาอีกคนนึงไงแล้วก็นำสุรามาให้ซิมลังดื่มเพื่อผ่อนคลายขณะลงมือรักษากับจูฉิกฉิกซิมลังเมื่อดื่มลงไปแล้วกลับหลับฟุบลงบนโต๊ะถึงแม้จูฉิกฉิกจะร้องเตือนก็มีแต่เสียงอู้อี้ขณะเฮงเลี้ยงหวยจะลงมือต่ ซิมหลังกิมบอม่อก็เรียกดังมาจากภายนอกว่าจะเสร็จหรือยังนี่จะวันหนึ่งแล้วนะเฮงเลี้ยงหวยจึงหยุดมือที่จะทำร้ายซิมหลังกลับไปใช้กรรไกรและมีดตัดผิวหนังบนใบหน้าของจูฉิกฉิกเพื่อรักษาเฮงเลี้ยงหวยเอ่ยว่าแม่นางจูไม่คิดว่าท่านจะมาอยู่ตรงนี้จูฉิกฉิกตกใจมากที่มันจำนางออกแต่ไม่นานซิมลังก็ลุกขึ้นหัวเราะเอ่ยว่าสงสัยข้าจะเพลียเลยหลับไปเฉยเลยพอลอกผิวหน้าบนใบหน้าของจูฉิกฉิกออกซิมลังอดร้องออกมาไม่ได้กิมบอม่อและหิมเงียวยีที่อยู่ภายนอกก็เลยบุกเข้ามาตามเสียงซิมลังพึมพำว่าจูฉิกฉิกท่านมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงพอจูฉิกฉิกลายจุดทั่วล่างได้แล้วก็กระโดดจู่โจมเข้าใส่เฮงเลี้ยงหวยทันทีเฮงเลี้ยงหวยคิดอยู่แล้วว่าจูฉิกฉิกต้องลงมือแต่ก็ทำอันตรายมันไม่ได้จูฉิกฉิกเปิดโปงว่าเฮงเลี้ยงหวยนี่แหละเป็นคนชั่วนางก็เลยเล่าเรื่องราวตั้งแต่ออกจากโรงเตี๊ยมจนเจอพวกเหล่าชาวยุทธและเจอเฮงเลี้ยงหวยที่ล่วงเกินนางแต่ก็บอกตรงๆไปไม่ได้ก็เลยบอกว่ามันแอบชอบเราแต่เราไม่ชอบมันมันน่ารำคาญซิมล้างถามว่าจะเป็นไปได้ยังไงจูฉิกฉิกโมโหตวาดว่าได้ข้าจะพาพวกท่านไปที่คุมขังเหล่าชาวยุทธจูฉิกฉิกพาทุกคนเดินหาร้านขายโลงศพที่ตนออกมาทั้งหมดเดินจนพบร้านขายโลงศพเฮงเลี้ยงหวยเอ่ยว่าร้านโลงแห่งนี้บ้านข้าเป็นเจ้าของแล้วยังไงล่ะจูฉิกฉิกลงไปหาแผ่นศิลาที่ตนลอดออกมากลับพบว่าใต้แผ่นศิลานั้นเป็นดินไม่มีช่องหลบหนีแต่อย่างใดเอาเอียงหัวไกลเกลี่ยขอให้กลับไปร่วมดื่มที่บ้านของตนตามเดิมในระหว่างการประลองแข่งดื่มสุราซิมลังกิมเงียวยีเฮงเลี้ยงหวยและอาวเอียงหัวต่างก็เมาหลับไปกิมบ่อหม้อและแปะป่วยป่วยที่ไม่ได้ร่วมดื่มสุรานั้นออกไปจากห้องโถงตั้งแต่แรกจูฉิกฉิกไม่มีอารมณ์ดื่มนั่งนิ่งอยู่ในงานทันซิมลังก็ลุกขึ้นบอกว่าตนนั้นแกล้งเมาแล้วชวนจูฉิกฉิกกลับไปยังร้านโลงศพอีกครั้งหนึ่งครับเหล่าซือขอเล่ากับราชายุทธจักรในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนนะครับเป็นอันว่าซิมลังนั้นเชื่อในคำพูดของจูฉิกฉิกครับว่ามันต้องมีอะไรประหลาดประหลาดเกิดขึ้นที่ร้านขายโลงแห่งนั้นแน่เรามาติดตามกันในคราวหน้ากับเหล่าซือขอเล่าครับว่าสิ่งที่ซิมลังคิดจะเป็นความจริงหรือไม่แต่วันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีอย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกันและก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกันขอบคุณครับ